สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify Shampoo แชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
KFC 7 Shoot Season 5
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคนเป็นข่าววันนี้ต้องบอกว่าตัวผมนี่ตื่นเต้นมากนะครับท่านผู้ชมคงจะจำได้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียต้องบอกว่าสุดสะใจและก็สุดมันนะครับเพราะว่าเป็นการเอาชนะคู่แค้นสำคัญอย่างญี่ปุ่นแล้วก็ที่สำคัญคือ3เซตรวดไม่เสียเซตเลยนะครับแขกพิเศษเราวันนี้เนี่ยเคยได้รับรางวัลมือเซตยอดเยี่ยมของโลกนะครับแล้วก็ในทัวร์นาเมนต์ผ่านมาเป็น best setter ครับก็คือมือเซตยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันนะครับเราอยู่กับมือเซตเจ้าเสน่ห์ของทีมชาติไทยครับคุณนุศราต้อมคำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แสดงความยินดีด้วยที่ได้ตำแหน่งแชมป์มาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หายเหนื่อยหรือยัง
ก็ยังเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าหลังจากแข่งเสร็จเราก็มีการเดินแก้บน
ครับ
แล้วก็ทำให้แบบเราเหนื่อยเป็นสองเท่าอะค่ะ เพราะว่าตื่นเช้ามาปวดขามาก
<laughs> ตอนแข่งยังไม่เหนื่อยขนาดนั้นเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
กับชัยชนะครั้งนี้มันทำให้เรารู้สึก หายแค้นไหมกับการที่เราโดนทริคของญี่ปุ่นกับเซอร์เบียคราวที่แล้วตอนคัดเลือกโอลิมปิก
เรารู้สึกสะใจมากกว่าค่ะ เพราะว่าเราตั้งแต่เราแพ้เขาที่คัดโอลิมปิกมาแล้วก็ยังไม่เคยชนะเขา
ครับ
แล้วก็แพ้เขามาตลอด มาครั้งนี้เราแข่งในบ้านของตัวเองเราชนะเขาสองครั้งรวดทำให้เราแบบเราสะใจมาก
ครับโอ้โหก็อย่าว่าแต่นักกีฬาเลยนะคนดูอย่างเราก็สะใจเหมือนกัน
ค่ะ
นุชเริ่มเล่นวอลเลย์ตั้งแต่อายุกี่ขวบ
10 ขวบค่ะ
10 ขวบตอนนั้นเล่นตำแหน่งตัวเซตเลยไหม
ไม่ค่ะเป็นคือสมัยเด็กๆคือเขาก็จะแบบเน้นการ under ball คือใช้มือล่างสองมือนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอดีโชคดีว่าเป็นคนที่ under ball ได้เยอะที่สุดเขาก็เลยจับมาให้มาเป็นตัวเซต
ครับ
ค่ะ
ก็จากนั้นมาก็ยึดตำแหน่งนี้มาตลอดเลยอายุการใช้งานนานด้วยนะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> นานนานค่ะ
<laughs> ครับถามย้อนกลับไปในแมตช์ที่ผ่านมาตอนเล่นกับญี่ปุ่นเนี่ยเรามีความเกรงความกลัวอะไรเขาบ้างไหม
ก็อย่างเล่นที่เราเจอกันครั้งแรกในรอบสองนะคะที่จะต้องรวมสายกันเราคิดว่าเพราะว่าเราแพ้เขามาสองครั้งแล้วมาตรฐานการเล่นเขาค่อนข้างที่จะดีเราก็คิดว่า
ครับ
เราเป็นรองอะค่ะพูดถึงฟอร์มการเล่นของเราก็คือเราเป็นรองอยู่แล้วเราก็
ครับ
คิดว่ายังไงวันนี้คงจะไม่3-0แน่นอน
อืมอืมอืมแล้วโค้ชวางแผนยังไงบ้าง
ก็อย่างก่อนแข่งทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเจอทีมใดเขาก็วางแผนการเล่นคือเราจะต้องแก้เกมค่ะอย่างเรามีข้อผิดพลาดจาก2แมตช์ที่แล้วที่เราแพ้เขาติดเลยเขาก็มาแก้เกมว่าตำแหน่งนี้ควรจะเล่นยังไงควรจะหมุนล็อกยังไงให้ตรงหน้ากับคนตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม เล่นกับ ทีมแกร่งๆอย่างจีนอย่างญี่ปุ่นแล้วคนดูเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเกือบหมื่น
ค่ะ
สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างอยากรู้
โอ้ฮึกเหิมค่ะจริงๆค่ะเวลาเรามองไปรอบๆอัฒจันทร์แล้วมีแต่คนเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เงี้ยมันทำให้เราแบบมีกำลังใจเหมือนการที่เราจะเสิร์ฟลูกสุดท้าย
เหรอ ครับ
มันเหมือนกับว่า เออนี่มันลูกสุดท้ายนะลูกสุดท้ายนี่ของประเทศชาติเราก็ต้องแบบ ตั้งใจอะค่ะทำให้มันดีที่สุดค่ะ
ครับโอ้ อย่างลุ้นเวลาลุ้นเสิร์ฟแต่ละลูกเนี่ยเราก็ลุ้นแทนนะครับคิดว่าท่านผู้ชมก็จะเป็นเหมือนผมเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นอกจากนัดชิงชนะเลิศที่ชนะญี่ปุ่นเนี่ยไอ้นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกเสียวไส้กว่าอีกเจอกับจีน
ใช่ค่ะ
เราเคยชนะจีนมาที่เวียดนามได้แชมป์
ใช่ค่ะ ค่ะ
เจอกับจีนงวดนี้ไปเสีย2 เซตเลย
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็อย่างเราคิดว่าเราเข้าสี่ทีมสุดท้ายแล้วเราคิดว่าเราต่อไปนี้คือมันคือกำไรของเรา
ครับ
แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะชนะเขาได้ง่ายๆนะคะเพราะว่ามาตรฐานการเล่นของจีนเราต้องยอมรับว่าเขามาตรฐานดีมาก
ครับ
แล้วเขาเปลี่ยนโค้ชใหม่โค้ชนี่ถ้าใครรู้ว่าสมัยก่อนนี่หลานผิงนี่เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเป็นผู้เล่นที่แบบ พูดไงเลยติดระดับโลกแล้วยาวนานมากเป็นคนที่มีชื่อเสียงคือถ้าพูดถึงไม่มีใครไม่รู้จัก
ครับ
แล้วเขามีการวางแผนทีมที่ดีมาก การแก้เกมที่ดีมาก
ครับ
แล้วเขาจัดตัวผู้เล่นคือค่อนข้างที่จะ ลงตัวทำให้การเล่นของเขาได้มาตรฐานตลอด เราก็คิดอยู่ว่า วันนั้นอ่ะเราไม่มีอะไรจะเสีย เราเล่นกับเขา เหมือนกับว่า เออได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราทำเต็มที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ ต้องบอกว่าในชุดปัจจุบันในทีมของนุชที่ตอนนี้มีนุศรามีปลื้มจิตมีออนอุมามีกิฟต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำชื่อไม่ได้ด้วยผมลืม
ค่ะ
ชุดนี้เนี่ยคือแฟนๆกีฬาเราเป็นห่วงเพราะว่ารวมทีมกันมานาน
ค่ะ
คือไม่ต้องพูดอะไรกันมากมองตาก็รู้ใจ
ค่ะค่ะ
ถ้าหมดชุดนี้ไป จะเป็นยังไงน้องๆที่ขึ้นมาเนี่ยจะทันไหม
อืม อย่างปีนี้เราได้เห็นดาวที่โดดเด่นหนึ่งดวงนะคะที่มาช่วยทีมเราคือน้องทัดดาว คือน้องมาติดทีมชาติครั้งแรกแล้วน้องสามารถทำหน้าที่ของน้องได้อย่างดีมากคือส่วนมากคนที่ไม่มีประสบการณ์มาเล่นจะตื่นสนามอะไรประมาณนี้แต่ว่าน้องสามารถควบคุมสติของตัวเองแล้วควบคุมการตื่นเต้นของตัวเองได้ดีมากค่ะหนูคิดว่าถ้าซ้อมไปเรื่อยๆให้น้องมีประสบการณ์ไม่ใช่ว่าจะมีแค่น้องทัดดาวนะคะอย่างผู้เล่นสำรองที่ยังเป็นเด็กอยู่อะค่ะ
ครับ ครับ
เอาโอกาสพัฒนาเขาเยอะมากเขามีฝีมืออยู่แล้วอยู่ตอนนี้ก็ต้องหาประสบการณ์ให้เขาอะค่ะ
ครับแล้วในตำแหน่งเดียวกันกับนุศราเนี่ยมองใครไว้บ้างไหมว่าฝีมือดี
ค่ะ อย่างตอนนี้เราต้องขอชื่นชมน้องชมพู่นะคะเพราะว่าน้องเขามีความตั้งใจเวลาซ้อมเวลาแข่งน้องมีความตั้งใจมากแล้วเขาเป็นคนที่กล้าเล่นเขาจะ
ครับ
พูดไงเหมือนลักษณะนี่คือลักษณะตัวเซตของตัวเซตเลยจริงๆที่สามารถจะเล่นตำแหน่งนี้ได้
ครับ
น้องมีไหวพริบมีความเฉลียวฉลาดน้องมีความมั่นใจแล้วน้องกล้าได้กล้าเสียอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าต่อไปอนาคตนี้น้องพรพันธ์นี่จะเป็นคนที่ดัง คิดว่าน่าจะดังกว่าหนูด้วยค่ะ
ขึ้นระดับ World Class นะตอนนี้พวกเราทุกคนทั้งทีมก็ขึ้นระดับ
ใช่ค่ะ
World Class แล้ว
ค่ะ
นะครับวันที่แข่งรอบชิงชนะเลิศเนี่ยมีกำลังใจพิเศษจากใครหรือเปล่า
มีค่ะมีจากพ่อแม่พ่อแม่นั่งรถมาจากราชบุรีเลยค่ะ
ไปเชียร์ถึงโคราชเลย
ไปเชียร์ค่ะมาเชียร์เยอะด้วยแล้วก็ คือเรารู้สึกว่า เออวันนี้มันชิงแล้วเราคิดว่าพ่อแม่เราก็มาเชียร์เราก็แบบ ต้องโชว์ฝีมือค่ะให้เขาแบบพูดได้ว่าเออเนี่ยลูกสาวบ้านนี้ก็นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากันทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะ จริงๆค่ะ
<laughs> ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเลยก็ว่าคนต่างจังหวัดนะ
ค่ะ
เวลาลูกหลานเราทำอะไรก็จะมาเชียร์กันทั้งหมู่บ้านเลยก็แล้วแฟนคลับมีอะไรเป็นพิเศษให้เราไหม
ค่ะ มีทุกวันค่ะตั้งแต่แข่งวันแรกจนถึงวันสุดท้ายของเยอะมากเขามีกำลังใจก็คือให้ตุ๊กตาให้ของกินให้ทุกอย่างคือเขาอยากให้เราแบบ
อืม
ว่าไงมีกำลังใจเขามาเชียร์เขาก็อยากให้กำลังใจเราส่วนเราก็ทำหน้าที่ของเราทำให้คนไทยมีความสุขค่ะ
ครับ ครับ อืมกับกระแสคนดูที่ต้องบอกว่ามีการตอบรับดีมาก
ค่ะ
บัตรขายหมดแล้วเป็นบัตรขายนะครับไม่ใช่บัตรแจกนะบัตรที่ต้องซื้อไปแล้ววันสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่ารั้วพังเพราะแย่งเข้าไปซื้อบัตรตรงนี้มีความรู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้าง
ค่ะ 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 เราต้อง ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ไม่ได้บัตรที่ไปเข้าชมนะคะแล้วก็
ครับ
ขอดีใจด้วยค่ะที่คนโคราชให้ความแบบต้อนรับนักวอลเลย์อย่างดีมากนะคะเพราะว่ากระแสตอนแรกเราคิดว่าเราจัดที่กรุงเทพเราคิดว่าน่าจะเป็นกระแสที่ดีที่สุดแต่ไม่ใช่เราไปโคราชเราย้ายไปก็ยังมีแฟนวอลเลย์บอลติดตามเราที่โคราชตลอดเรารู้สึกว่าเราดีใจแล้วก็ขอขอบคุณแทนนักวอลเลย์ทุกคนนะคะ
ครับ ครับ อืมก็เสียใจสำหรับแฟนกีฬาจังหวัดอื่นด้วยที่ไม่ได้ไปดูนะครับ
อืม <laughs> ค่ะ
สถิติเราถ้าเราเจอกับญี่ปุ่นถ้าเจอที่โคราชเนี่ยเราไม่เคยแพ้
ใช่ค่ะ
ต่อไปเจอญี่ปุ่นต้องไปโคราชไหม
ก็เราคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะดีนะคะแต่ว่าจริงมันเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าตั้งแต่เราแข่งที่โคราชมา
ครับ
ทุกครั้งที่เราแข่งกับญี่ปุ่นเราไม่เคยแพ้ญี่ปุ่นเลย
อืมโอ้โห
เราคิดว่านั่นน่าจะเป็นสนามปราบเซียนค่ะ
นะเป็นอาจจะมีอาถรรพ์อะไรบางอย่างพลังงานพิเศษบางอย่างก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็ต้องว่ากันไป แมตช์หน้าจะไปแข่งที่ไหนครับ
ที่ World Grand Championship ค่ะ
ปีหน้าที่อิตาลีไหม
ค่ะ ที่ไม่ค่ะที่ญี่ปุ่นค่ะเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
อ๋อครับ ครับแต่ว่าตัวนุสลาเดี๋ยวจะต้องเดินทางไปเล่นในที่
ไปเล่นอาชีพ ที่อาซาเรลค่ะอาเซอร์ไบจานค่ะ
อ่า อาเซอร์ไบจาน
นะ
อ่าฮะทีมเดิมไหมครับที่เล่นอยู่
ไม่ทีมใหม่ค่ะเปลี่ยนทีมใหม่
อืมทำไมไม่ไปเล่นทีมเดิม
ก็อย่างคืออย่างตัวหนูอะหนูเล่นที่อาเซอร์ไบจานมา3 ปีแล้วปีนี้ปีที่สี่แล้วก็
ครับ
ค่อนข้างที่จะรู้จักทีมในนั้นว่าระบบทีมเป็นยังไงอย่างที่ย้ายไปเพราะว่าอย่างทีมนี้เขามีระบบทีมที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วเขาเป็นทีมที่มีตัวผู้เล่นค่อนข้างที่ประสบการณ์ค่อนข้างจะดีแล้วมีตัวดังๆของโลกเยอะค่ะหนูก็เลยเลือกไปทีมนี้ดีกว่าเพื่อจะได้หาประสบการณ์ด้วย
ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับอืมก็ประสบการณ์คงไม่ต้องบอกนะครับว่าได้ผลดีหรือไม่ดียังไงเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาก็เป็นตัวพิสูจน์อยู่แล้วนะครับว่าได้อะไรกลับมาเยอะแยะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยฝึกหนักขนาดไหน
ก็หนักค่ะเพราะว่าเราแต่ละวันนี้เราอยู่กับวอลเลย์เยอะมากเช้าก็3ชั่วโมงเย็นก็ 3ชั่วโมง
อืม โอ้
ถ้าช่วงแข่งขันนี่คือเราเดือนหนึ่งเรามีเวลาน้อยมากให้กับตัวเองค่ะ
ครับ
เราจะพักแค่วันอาทิตย์
อือฮึมีคนสงสัยว่านุสลาเนี่ยตัวนิดเดียวตัวจริงตัวไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับเราดูในโทรทัศน์เนี่ยอาจจะตัวเบ้อเริ่มเลยตัวจริงตัวนิดเดียวนะครับรูปร่างคือมาตรฐานหญิงไทย ก็ตัวนิดเดียวแต่ทำไมเซตบอลแบบถึงบางทีอยู่เส้น3 เมตรกระโดดถอยหลังยังเซตมายังถึงหัวเสาอย่างเงี้ยมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
มันอยู่ที่การฝึกซ้อมอะค่ะอย่างสมัยเด็กๆมันเริ่มต้นที่อย่างเราเซตลูกบอลธรรมดาน้ำหนักมันจะได้แค่ความคงที่ของลูกบอลไซส์มาตรฐานใช่ไหมคะแต่ว่าสมัยเด็กๆเซตลูกบาสค่ะ
ครับ อืม โอ้โห
ที่มีน้ำหนักมากกว่าลูกบอลปกติทำให้ข้อมือเราแข็งแรงค่ะ
โอ้โหเซตลูกบาสนะผู้ชมเพิ่งเคยได้ยินเพิ่งรู้นะครับว่านุสลาเซตลูกบาสอ๋อโหต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราคิดว่าการที่เรามีนิ้วที่แข็งแรงและข้อมือแข็งแรง
อ๋อฮะ ครับ
ทำให้สามารถดีดบอลได้ไกลอะค่ะ
อืม
ทำให้แบบแล้วทำให้แบบ speed บอลเร็วด้วย
ครับแล้วระหว่างที่นุชไปเล่นต่างประเทศ
ค่ะ
เล่นลีกต่างประเทศกับการฝึกซ้อมในเมืองไทยที่มีโค้ชออสคอยดูอยู่เนี่ยที่ไหนฝึกหนักกว่ากัน
ที่ไทยค่ะเพราะว่าการแข่งขันของทีมชาติมันจะไม่เหมือนที่เราไปเล่นลีกอาชีพ
ครับ
เล่นลีกอาชีพเราจะต้องมีการแข่งขันทุกอาทิตย์เราจะไม่สามารถที่จะซ้อมให้มันจุดถึง
อืม
peak ได้แล้วก็ down ลงมาได้เขาจะซ้อมให้เป็นมาตรฐานนะคะคือให้คงสภาพไว้ให้เราสามารถเล่นได้ทุกแมตช์จนตลอดฤดูกาลนะคะแต่อย่างทีมชาติเราแข่งค่ะเราซ้อมเพื่อแข่งขันในทัวร์นาเมนต์หนึ่งก็คือในระยะเวลาสั้นๆคือ10วัน7วัน10วันแต่เรามีระยะเวลาการซ้อมเป็นเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
มันก็เลยซ้อมแตกต่างกัน
อืม อ่าฮะโค้ชออสดุไหม
ก็ดูบ้างเป็นบางเวลา
เคยงอนโค้ชไหมสั่งเยอะอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างค่ะ
<laughs>
มันก็เหมือนลิ้นกับฟันนะคะก็ต้องกระทั่งกันบ้างคือบางทีมันความคิดเห็นมันไม่ตรงกัน
อ่าฮะ ครับ
เราอยากเราคิดว่าอย่างเงี้ยดีแต่ว่าโค้ชก็คิดว่าอย่างเงี้ยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีบ้าง
อืม แต่ก็คือเป้าหมายก็คือเป้าหมายเดียวกันนะครับว่ามุ่งไปสู่ความเป็นเลิศความชัยชนะเห็นโค้ชออสบอกว่าเคยกระซิบบอกว่าคือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นักกีฬาเวลาโมโหมันตบผมไม่ได้แต่มันตบบอลอัดใส่จริงวะ
<laughs> ไม่มีหรอกค่ะไม่มีไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีเหรอ เอาอีกคำถามหนึ่ง เห็นบอกว่าได้เงินรางวัลมาชอบซื้อทองเก็บไว้จริงหรือเปล่า
มันก็มีบ้างช่วงไหนอะไรเงี้ยคือ
อ่าฮะ อืม
ช่วงไหนทองลดก็ควรซื้ออะค่ะ <laughs> ถ้าทองขึ้นก็ไม่ควรซื้ออะไรเงี้ยค่ะ
เป็นการเก็งกำไรเพื่ออนาคตครับสุดท้ายอยากฝากอะไรกับแฟนกีฬาชาวไทยบ้าง
ใช่ค่ะ ก็อยากให้พี่น้องชาวไทยทุกคนเนี่ยค่ะส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเราเยอะๆค่ะไม่ว่าเราจะชุดนี้ยังคงเล่นอยู่หรือไม่หรือว่าชุดใหม่ๆขึ้นมาก็ขอให้ติดตามพวกเราตลอดไปค่ะ
ครับก็เป็นคำสัมภาษณ์วันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่า นุสราต้อมคำเนี่ยเป็นขวัญใจของผมด้วยผมเคยบอกในรายการหลายครั้งแล้วว่าถ้านุสราแต่งงานเมื่อไหร่เลิกดูวอลเลย์ ไม่เชียร์แล้วอารมณ์เสียนะครับท่านผู้ชมครับเสียดายเหลือเกินครับวันนี้ที่นุศราต้อมคำเนี่ยมีเวลากับเราเพียงแค่เบรกเดียวเท่านั้นเพราะว่ายังติดภารกิจอีกมากมายนะครับแล้วก็จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยวันนี้ก็คงจะหมดเวลาสำหรับน้องนุศราเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับเรายังมีนักกอล์ฟสาวต้องบอกว่าเป็นโปรที่ว่า สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกคนนะครับเป็นน้องเมเอริยาจุฑานุกาลในช่วงหน้าพบกันครับ